ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเตยจะพาทุกคนมากินหมูกระทะชิ้นโบแดงกันค่ะ จะบอกว่าที่นี่นะคะคิวเยอะมากนี่คือเตยมาตั้งแต่ช่วง สิบโมงนะคะ คือเพื่อนเตยมาจองคิวให้ก่อนนะคะ หลังจากประมาณ สิบโมงไปแล้วประมาณไม่กี่นาทีแค่ครึ่งชั่วโมงอะทุกคนหลังได้คิวหลังเที่ยงเลย อันนี้คือคนเข้าไปแล้วนะเดี๋ยวเตยจะให้ดูนี่นะคะคลิปนี้เป็นคลิปที่เพื่อนเตยอะถ่ายไว้ให้ตอนช่วงที่มันมาจองนะคะ คือคิวยาวมาก ตอนนี้เราก็ได้เข้ามาข้างในแล้วนะคะทุกคนแบบนานมากกว่าจะได้ล่าสุดเมื่อกี้เห็นคิวบอกว่าอยู่ที่สี่โมงเย็นแล้ว งงมากไวเวอร์ แต่เราก็จะเลือกเมนูกันก่อนนะคะทุกคน
อันนี้นั่งดูเมนูแล้วก็แบบใจมากนะคะ
หนัก
เพราะว่าเมนูเยอะมาก
หน้าของกินเล่นนะคะ จะบอกว่าน่าสนใจมากเพราะว่าเมนูเนี่ยค่อนข้างจะแตกต่างจากร้านหมูกระทะทั่วไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเอ็นข้อไก่ซอสแซ่บ
เอ็นข้อไก่ทอดพริกเกลือ
เอ็นข้อไก่ทอดเกลือ ไข่หมึกทอดพริกเกลือ และปูอัดทอดกรอบค่ะ
จากเอ็นข้อไก่ธรรมดานะคะ ก็นำมาทำเป็นเมนูที่หลากหลายขึ้น
ที่สำคัญนะคะ เมนูอะไรที่เกี่ยวกับเกลือเกี่ยวกับน้ำปลาร้านนี้เนี่ยจะบอกว่าทำดีมาก
และใน
ในส่วนของเซตหมูนั้น มีทั้งชุดหมู ชุดหมูเนื้อ ชุดทะเลรวมมิตรก็มีค่ะ หรือจะเป็นชุดหมูรวมมิตรก็ได้นะคะ แต่ว่าชุดนี้เนี่ยจะไม่มีเนื้อนะคะ หรือใครไม่อยากสั่งเป็นเซตนะคะ ก็สามารถสั่งแบบเดี่ยวๆแบบนี้ได้เลย
หน้าเนื้อวัวก็มีให้เลือกแบบฉ่ำ
ทั้งเนื้อวากิว ribeye เอ ไฟ slice
ๆ วากิว ribeye เอ ไฟโลสุ ลิ้นวัวอาร์เจนตินาโลสุ ยังมีอีกหลายอย่างเลยนะคะ นี่แค่ตัวอย่าง
หน้าอาหารทะเลก็คือเยอะมากค่ะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นเซตผักนะคะอุ้ยเขาทำรูปได้แบบน่ากินมากเลยอะนอกจากพวกเนื้อผักแล้วนะคะ ก็จะมีเป็นพวกแบบตำยำแซ่บด้วยนะคะ แบบเผื่อใครอยากล้างปากอยากกินอะไรแซ่บๆอย่างเงี้ยก็มีเหมือนกัน แบบเมนูยำคือแบบเขาบอกว่าน้ำปลาร้าที่นี่ก็คือแซ่บนะคะ พวกอาหารจานเดียวก็มีนะคะ คือมาที่นี่ก็คืออิ่ม ขอบคุณในตำนานค่ะทุกคน นี่นะคะ ตอนนี้ก็ลงเตาแล้ว
กระทะของร้านนี้นะคะ ก็จะมีความพิเศษตรงที่รูเนี่ยจะค่อนข้างถี่ทำให้เวลาเราวางหมูลงไปนะคะ หมูก็จะสุกไวค่ะ แล้วก็สุกทั่วเท่ากันทั้งแผ่น อันดับแรกลงมันเสร็จนะคะ แล้วก็ต่อด้วยเนื้อเลยฉ่ำๆหมูรอไม่นานเลยนะคะแป๊บเดียวก็คือสุกได้กินเลย เมนูอาหารจานเดียวที่เราสั่งมาก็จะเป็นข้าวผัดเกลือนะคะ ข้าวนิ่มกำลังพอดีไม่แฉะค่ะ แล้วก็ไม่เค็ม แต่เป็นคนไม่ชอบกินข้าวหอมนะคะ แต่ว่าอันนี้มันหยุดไม่ได้จริงๆค่ะ อร่อยมาก ส่วนเมนูยำก็ทำได้ดีเหมือนกันนะคะ รู้สึกว่าได้กินยำที่แบบรสชาติไม่ได้โดด และเส้นเล็กผัดกะปิ อันนี้ไม่เคยกินที่ไหนมาก่อนเลยค่ะ แอบกลัวว่ากลิ่นกะปิมันจะแรงด้วยซ้ำตัวนี้กลิ่นกะปิจะชัดนะคะ แต่ว่าหอม พอกินแล้วว้าวมาก คือกลิ่นกะปิชัดมาก แต่เป็นกะปิที่แบบหอมอะทุกคน แล้วตัวเส้นหมี่ก็คือนุ่มมาก
ตัวน้ำจิ้มก็จะมี สาม อย่างด้วยกันนะคะ อันแรกก็จะเป็นเหลืองพริกหอมค่ะ อันที่สองก็จะเป็นแซ่บโบราณนะคะ อันนี้จะหอมเต้าหู้ยี้ค่ะ
ส่วนอันที่สามก็คือลาวนวลค่ะ อันนี้จะใส่ปลาร้านะคะ แต่ว่าแต่จะบอกว่ามันไม่มีกลิ่นปลาร้าหรือรสชาติปลาร้าเลยทุกคน แต่มันอร่อย
พอจิ้มกับน้องหมูเข้าไปกินแล้วคือจะบอกว่าหมูคุณภาพดีมากทุกคน เด้งหนึบกำลังดีค่ะ
คือขนาดว่าย่างกรอบๆแล้วก็ยังมีความนุ่มอยู่อีกอะกินกับโควุ้นที่ละลายแล้วแต่ก็ยังอร่อยอยู่ค่ะ สำหรับรสชาติน้ำซุปนะคะสำหรับเตยยังเฉยๆอยู่นะไม่ค่อยโดดเด่นอะไรแต่ชอบตัวกระทะมากคือมันไม่ต้องตะแคงช้อนตักอะทุกคนมันสามารถจุ่มลงไปอย่างนี้ได้เลยคือเป็นร้านที่กินเพลินมากทุกคนด้วยความที่เขามีหลายเมนูใช่ปะแล้วตัวคุณภาพของเนื้อน้ำจิ้มหรือว่าอาหารอะมันทำให้เรากินเพลินมากถ้าเกิดว่าใครมาคุยงานหรือว่ามาคุยเล่นกับเพื่อนก็คือบางทีเมาจนลืมกินนะคะทุกคน และตบท้ายด้วยของหวานค่ะวันนี้เราสั่งมาหนึ่งเมนูนะคะเพราะว่าอิ่มมากมันจะเป็น feel แบบคล้ายๆน้ำแข็งใสอะค่ะแต่เป็นแบบป่นๆแบบนี้เลยเกล็ดน้องแตงโมละเอียดจนแบบละลายในปากไปเลย เป็นเมนูที่กินแล้วสดชื่นมากทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันนะคะว่ารู้สึกแบบ fresh มากเนี่ยแล้วพอเราควักไปข้างใต้ใช่ไหมเราจะเห็นเป็นเนื้อลิ้นจี่นะคะเนื้อสับปะรดมันหวานแบบสดชื่นจนลืมไปแล้วว่าแบบเรากินของคาวมาค่ะเมนูพวกนี้ใครไปอยากให้ลองนะตอนนี้คือคนก็คือตักกันไม่หยุดเลย
ส่วนเรื่องราคานะคะ
สำหรับเตยก็ถือว่าไม่ถูกค่ะแต่ว่าคุณภาพของของเนี่ยคือดีรสชาติของอาหารก็คือไม่ติดเลยด้วยความหลากหลายของของคาวแล้วก็ของหวานนะคะอันนี้ก็ให้เต็มสิบไม่หัก
รส
ตอนนี้ก็อิ่มกันเรียบร้อยนะคะทุกคนเดี๋ยวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะคะ วันนี้เตยลาไปก่อนนะคะ อิ่มมาก บ๊ายบาย